เทศบาลตำบลบ้านคลอง การดำเนินงานของเทศบาลตำบลบ้านคลอง ประจำปีงบประมาณ 2567 สภาพพื้นที่ทั่วไป ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทั้ง 8 ด้าน ลักษณะภูมิประเทศเทศบาลตำบลบ้านคลอง ลักษณะพื้นที่ พื้นที่การปกครอง 8.1 ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อ ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลพลายชุมพลและตำบลหัวรอ ทิศใต้ติดต่อกับตำบลวัดจันทร์และตำบลในเมือง ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลในเมืองและตำบลหัวรอ ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลพลายชุมพล มีหมู่บ้านทั้ง 5 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านวัดยาง หมู่ที่ 2 บ้านบางสะแก หมู่ที่ 3 บ้านบางสะแก หมู่ที่ 4 บ้านคลอง หมู่ที่ 5 บ้านคลอง พื้นที่ในเขตตำบลบ้านคลองแบ่งออกเป็น 2 ส่วน มีถนนสิงหวัฒน์ ถนนพิษณุโลกสุโขทัยผ่านกลาง ด้านทิศเหนือเป็นที่ตั้งของชุมชนเดิม หมู่บ้านจัดสรรบางส่วน และค่ายทหารประกอบด้วยหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 3 ส่วนด้านทิศใต้ เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านจัดสรรเป็นส่วนใหญ่ ประกอบด้วยหมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 5 เป็นย่านธุรกิจการค้า บริเวณติดถนนสิงหวัฒน์ทั้งสองฝั่ง ประชากรในเขตตำบลบ้านคลอง 13,207 คน ยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลตำบลบ้านคลอง ยุทธศาสตร์ที่ 1 ด้านการจัดการศึกษา โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบ้านคลอง ได้เข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ในงานศิลปหัตถกรรมทางการศึกษา ระดับเขตพื้นที่ ทางโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบ้านคลอง ได้มีนโยบายการจัดการเรียนการสอนแบบ Smart Classroom ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 เพื่อใช้เป็นห้องจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่ใช้เทคโนโลยีที่เข้ามามีส่วนในการเรียนรู้ของนักเรียน โดยมีการใช้จออัจฉริยะที่มาพร้อมด้วยการใช้งานที่ทันสมัย ตอบสนองวิสัยทัศน์ของโรงเรียน พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีทักษะในศตวรรษที่ 21 และยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยุทธศาสตร์ที่ 2 ด้านการส่งเสริมอาชีพ และการจัดสวัสดิการทางสังคม ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้มีการจัดทำโครงการแบ่งปันน้ำใจแบ่งปันความสุขเพื่อคนพิการ เพื่อเป็นการสงเคราะห์และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ด้อยโอกาสในเขตพื้นที่ตำบลบ้านคลอง 2. โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสของตำบลบ้านคลอง ภายใต้โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการลดคัดแยกและใช้ประโยชน์จากขยะของเทศบาลตำบลบ้านคลอง ของศูนย์พัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุคนพิการตำบลบ้านคลอง โดยการเปลี่ยนโถสุขภัณฑ์จากแบบนั่งยองเป็นแบบนั่งราบ ให้กับกลุ่มเป้าหมายในเขตพื้นที่ตำบลบ้านคลอง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีห้องสุขาที่เหมาะสมต่อการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน ในการดำรงชีวิตที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล โดยมีการรวบรวมขยะรีไซเคิลภายในเขตพื้นที่ตำบลบ้านคลอง จากพี่น้องประชาชนได้มีการบริจาคขยะรีไซเคิล รายได้ที่ได้หลังจากการจำหน่ายขยะรีไซเคิลนำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนตำบลบ้านคลอง ในการเปลี่ยนโถสุขภัณฑ์จากแบบนั่งยองเป็นแบบนั่งราบ ยุทธศาสตร์ที่ 3 ด้านการจัดการสาธารณูปโภคและผังเมือง โดยมีการปรับปรุงระบบจำหน่ายน้ำประปาให้มีคุณภาพทั่วถึงทั้งตำบล ระบบปรับปรุงไฟฟ้าสาธารณะให้ครอบคลุมทั่วทั้งตำบล โดยมีระบบผลิตน้ำประปา 3 แห่งได้แก่ ที่วัดยางหมู่ 1 และที่วัดสุดสวัสดิ์หมู่ที่ 3 และที่สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านคลองสำหรับน้ำประปาได้มีการตรวจมาตรฐานคุณภาพน้ำผ่านเกณฑ์ทดสอบคุณภาพน้ำจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร ยุทธศาสตร์ที่ 4 ด้านการคมนาคมและการระบายน้ำมีการก่อสร้างปรับปรุงถนนตอกซอกซอยในเขตตำบลให้มีสภาพดีและทั่วถึง มีการก่อสร้างปรับปรุงระบบบำรุงรักษาท่อระบายน้ำในเขตทางสาธารณะให้ครอบคลุมพื้นที่ ยุทธศาสตร์ที่ 5 ด้านการพัฒนาเมืองตำบลให้มีความสวยงามและปลอดภัย มีการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และการจราจรให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลบ้านคลอง โดยมีการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV ภายในตำบลบ้านคลองทั้งหมด 115 จุด นอกจากนี้เทศบาลตำบลบ้านคลองได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนเทศบาลตำบลบ้านคลอง และได้รับประกาศนียบัตรผลการดีมาก ด้านความปลอดภัยทางถนน โดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนเทศบาลตำบลบ้านคลอง ได้มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดดำเนินการติดตั้งสัญญาณไฟจราจร บริเวณสะพานข้ามคลองชลประทานมราชภัฏประตู 2 เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ ยุทธศาสตร์ที่ 6 ด้านการสาธารณสุขอนามัยและสิ่งแวดล้อม บ้านคลองบ้านเราคัดแยกขยะ 100% โดยทางเทศบาลตำบลบ้านคลอง ได้มีการประชาสัมพันธ์ และขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนในการคัดแยกขยะแบบ 100% และเทศบาลตำบลบ้านคลองได้รับโล่เกียรติคุณโครงการส่งเสริมการจัดทำคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน เพื่อนำข้อมูลไปวางแผนในการใช้พลังงานลดก๊าซเรือนกระจก เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่ 7 ด้านการศาสนาประเพณีและวัฒนธรรม มีการสนับสนุนส่งเสริมการจัดกิจกรรมทางศาสนา วัฒนธรรม ประเพณีต่างๆ และภูมิปัญญาท้องถิ่นในเขตตำบลบ้านคลอง และมีการจัดทำโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข พัฒนาวัดตามแนวทาง 5 ส โดยมีการ MOU จากทุกภาคส่วนหน่วยงานต่างๆ ภายในตำบลบ้านคลอง และผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น และวัดยางได้ผ่านการประเมินระดับดีเยี่ยม ในโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ยุทธศาสตร์ที่ 8 ด้านการบริหารจัดการที่ดี เทศบาลตำบลบ้านคลอง ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ โดยการผ่านเกณฑ์ประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ระดับผลการประเมินในระดับดีเยี่ยม โดยได้รับผลคะแนน 94.07 คะแนน และได้รับรางวัลท้องถิ่นที่มีศักยภาพสูงประจำปี 2567 ระดับพอใช้บรอนซ์ถือเป็นรางวัลแห่งความสำเร็จรางวัลท้องถิ่นที่มีศักยภาพสูง นอกจากนี้ทางเทศบาลตำบลบ้านคลอง ได้มีการจัดกิจกรรมโครงการ ฝึกอบรมสัมมนา เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการทำงาน และความก้าวหน้าในสายงานของพนักงานเทศบาล และพนักงานจ้าง สังกัดเทศบาลตำบลบ้านคลอง การพัฒนาประสิทธิภาพบุคลากรสู่องค์กรที่มีศักยภาพประจำปี 2567 สำหรับโครงการและก็กิจกรรมต่างๆ ที่ทางเทศบาลตำบลบ้านคลองได้ดำเนินงานจัดขึ้นนั้น โดยมีวิสัยทัศน์ที่ใช้ในกระบวนการทำงานคือ บ้านคลองตำบลน่าอยู่ของทุกคน ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีบริการที่ได้มาตรฐาน และบริหารจัดการดี โดยมี mission ว่า จัดทำบริการสาธารณะ เพื่อพัฒนาให้เป็นตำบลน่าอยู่ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี